สวัสดีครับ ผม Set-thong ครับ พบกันครั้งนี้นะครับ ผมนำข้อมูลคาถาหัวใจคงคาเดือดมาฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ คาถาหัวใจคงคาเดือดนี้น่าจะเหมาะกับเพื่อนสมาชิกที่ ชอบต่อยมวย ชอบใช้ความรุนแรง ตามข้อมูลบอกไว้ว่าพระคาถาหัวใจคงคาเดือดนี้ ถ้าจะต่อยมวยให้เสกรากทนดี รากตองแตก ฝนทามือชกมวยดีนักแล ตามข้อมูลบอกไว้อย่างนั้นนะครับ เสกรากทนดี รากตองแตก ฝนทามือชกมวยดีนักแลนะครับ ก็ต้องมาทำความรู้จัก รากตองแตก รากทนดีเป็นอย่างไร ตองแตกหรือทนดีเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ เป็นพืชชนิดหนึ่ง สรรพคุณของเขาคือเป็นยาถ่ายนะครับ ยาขับถ่าย ตองแต่ตองแตกประจวบคีรีขันธ์เรียกอย่างนี้นะครับ ทอนดีหรือทนดี แถวภาคกลางเขาเรียกกันอย่างนี้ ภาคกลางตรังนะครับ โทโคร พอบอเจาะ อันนี้กะเหลี่ยงเรียกแม่ฮ่องสอนเรียกอย่างนี้นะครับ นองป้องลองปอม นี่คือแถวเลยเขาเรียกกันแบบนี้นะครับ แต่ละที่จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละที่จะเรียกไม่เหมือนกัน ทีนี้สรรพคุณครับ สรรพคุณนะครับ ราก เป็นยาถ่าย ถ่ายไม่ร้ายแรงนัก ถ่ายลมพิษ ถ่ายพิษพันดึก ถ่ายเสมหะเป็นพิษ ถ่ายแก้น้ำดีซ่าน ใบเมล็ดเป็นยาถ่าย ถ่ายพยาธิ แก้ฟกบวม ฟกช้ำบวมเองนะครับ เมล็ดเป็นยาถ่ายที่ร้ายแรงมาก นะครับ เมล็ดเป็นยาถ่ายที่ร้ายแรงมาก คือ อาจจะไม่ค่อยมีคนนิยมใช้ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เคล็ดลับการใช้คาถาบอกไว้แล้วว่าเสกรากตองแตกหรือ รากทนดี แล้วก็ฝนทามือชกมวย ก่อนขึ้นคาถาขึ้นนะโม3จบก่อนนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจากนั้นขึ้นคาถานะครับจะ1จบ3จบ9จบแล้วแต่ท่านสะดวกเลย กะขะชะนะ กะขะชะนะนะครับแล้วก็เสก ไปที่รากตองแตกรากทนดีแล้วก็นำไปฝนแล้วก็ทามือชกมวยนั่นเองนะครับผมบอกไว้เสมอนะครับท้ายๆคาถา ท่านต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับคาถาที่ใช้จึงจะได้ผล นะครับคิดดีพูดดีทำดี ถือศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเองไม่ผิดลูกผิดเมียไม่ประพฤติผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขานะครับไม่โกหกมดเท็จหลอกลวงไม่เสพเครื่องดองของเมาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงและประพฤติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีที่งาม รวมแล้วจึงเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม คาถาที่ใช้จึงจะได้ผลนะครับโอเคครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนานาสาระเกี่ยวกับเรื่องของคาถานะครับผมมีคาถาอะไรดีๆพบเจอที่ไหนก็จะนำมาฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับเป็นสะพานนำคาถามาฝากกันว่าอย่างนั้นนะครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ